เจริญพรสาธุชนทุกท่านวันนี้อาตมาขอเชิญชวนโยมทุกคนเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ทางจิตวิญญาณท่ามกลางโลกที่หมุนเร็วเหลือเกินโลกที่เต็มไปด้วยข่าวสาร ความเร่งรีบและความคาดหวังมากมายอาตมาอยากให้โยมลองถอยออกมาสักก้าวหนึ่งหาที่เงียบๆสักมุมหนึ่งของชีวิต นั่งลงในท่าที่สบายหรือหากใครกำลังนอนฟังอยู่ ก็ขอให้ปล่อยวางร่างกายทั้งหมดลงกับที่นอนอย่างอ่อนโยนไม่ต้องเกร็งไม่ต้องฝืนให้ลมหายใจค่อยๆไหลไปตามธรรมชาติแล้วลองถามใจตัวเองดูอย่างซื่อสัตย์ว่า ในปีนี้หรือในช่วงเวลาที่ผ่านมาของชีวิตโยมเหนื่อยไหมคำว่าเหนื่อยนั้นบางครั้งมันไม่ได้มาจากงานที่เราทำเลยร่างกายของเราทำงานหนักก็จริงแต่ถ้าได้พัก ได้หลับได้ตื่นขึ้นมามันก็พอจะฟื้นคืนกำลังได้ทว่าสิ่งที่เหนื่อยจริงๆคือใจใจที่แบกรับอะไรเอาไว้มากเกินไปใจที่ไม่เคยได้พักอย่างแท้จริง บางคนแบกอดีตที่เจ็บปวดแบกความผิดหวังแบกบาดแผลที่ไม่มีใครมองเห็นบางคนแบกอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงแบกความกลัวแบกความกังวลกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น และบางคนก็แบกคำพูดของคนอื่นคำพูดที่เขาพูดจบไปนานแล้วอาจจะเป็นปีแต่เรากลับเก็บเสียงนั้นเอาไว้ให้มันดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในหัวทุกวัน จนใจไม่เคยได้เงียบเลยโยมรู้ไหมว่าทำไมเราจึงทุกข์พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้สั้นๆแต่ลึกซึ้งยิ่งนักว่าผู้ใดมีความยึดถือผู้นั้นย่อมมีความทุกข์ เราทุกข์เพราะเรายึดและเรายึดเพราะเราเข้าใจผิดเราเข้าใจผิดว่าร่างกายนี้เป็นของเราทรัพย์สมบัตินี้เป็นของเราคนรักคนนี้เป็นของเราเมื่อเข้าใจเช่นนั้น เราจึงพยายามควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจหวังแต่ความจริงของธรรมชาติแม้มันจะดูโหดร้ายในสายตาของมนุษย์กลับเป็นความจริงที่งดงามยิ่งนั่นคือ ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนเป็นของชั่วคราวไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริงลองพิจารณาดูที่ร่างกายของโยมเองผมขนเล็บฟันหนังที่เราเฝ้าดูแลทาครีม อาบน้ำแต่งตัวให้มันทุกวันถามจริงๆเถอะว่า เราสั่งมันได้ไหมสั่งว่าอย่าแก่อย่าเจ็บอย่าปวดอย่าผมหงอกอย่าเสื่อมทำได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้เลย เพราะร่างกายนี้ไม่ใช่บ้านถาวรของเราแต่มันเป็นเพียงเสื้อผ้าชุดหนึ่ง ที่จิตวิญญาณยืมธรรมชาติมาใส่เมื่อใส่นานเข้ามันก็เก่ามันก็ขาด มันก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาและเมื่อถึงเวลาหนึ่งธรรมชาติก็จะมาทวงคืนเราจำเป็นต้องถอดคืนไปอย่างไม่มีทางเลือกเอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลย แม้แต่เส้นผมเพียงเส้นเดียวทรัพย์สินเงินทองก็เช่นเดียวกันโยมดิ้นรนทำงานเก็บหอมรอมริบสร้างบ้านหลังใหญ่ซื้อรถคันหรูสิ่งเหล่านี้มีประโยชน์ อาตมาไม่ได้บอกว่าห้ามมีแต่ขอให้มีแบบผู้ใช้อย่ามีแบบผู้แบกจงเตือนใจตนเองเสมอว่าโลกใบนี้เปรียบเหมือนโรงแรมระดับห้าดาว เราเป็นเพียงแขก วี ไอ พี ที่เข้ามาเช็คอินชั่วคราวในห้องพักมีเตียงนุ่มมีทีวีจอใหญ่มีวิวสวยเราใช้ความสุขกับสิ่งเหล่านั้นได้เต็มที่นอนให้สบาย ดูวิวให้เพลินแต่เมื่อถึงเวลาเช็คเอาท์โยมจะไปงอแงจะไปโกรธพนักงานหรือจะพยายามแบกเตียงแบกทีวีกลับบ้านไปด้วยได้หรือไม่คำตอบก็คือไม่ได้ เราทำได้เพียงวางกุญแจคืนแล้วเดินออกไปด้วยตัวเปล่า หากโยมมองชีวิตได้เช่นนี้เมื่อแก้วแตกโยมจะไม่ทุกข์มากเมื่อของหายโยมจะไม่โกรธนานเมื่อสิ่งใดจากไป โยมจะเข้าใจและเมื่อถึงวันที่ต้องปล่อยวางสิ่งที่รักที่สุดโยมจะปล่อยได้ด้วยหัวใจที่อ่อนโยนเพราะโยมรู้แล้วว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้มาเพื่อครอบครอง แต่เรามาเพื่อเรียนรู้และจากไปอย่างเบาสบายเวลาโยมทำเงินหายหรือเวลาข้าวของเสียหายหากใจโยมเข้าใจธรรมะใจจะไม่ทุกข์มากนักเพราะโยมจะมองเห็นว่าอ๋อ ของในโรงแรมมันชำรุดมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ได้ยึดว่าเป็นของกูเมื่อไม่มีคำว่าของกูความทุกข์ก็ไม่มีที่ให้ก่อใจจึงไม่จมไม่ดิ้นรนไม่ฟูมฟาย และสามารถกลับมาสงบได้ง่ายมีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลเรื่องหนึ่งอาตมาอยากเล่าให้โยมฟังเพื่อให้ภาพมันชัดเจนขึ้น ครั้งหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งจำเป็นต้องเดินทางไกลและต้องข้ามแม่น้ำสายใหญ่แม่น้ำนั้นกว้างลึก และเชี่ยวมากไม่มีเรือไม่มีสะพานให้ใช้ ด้วยสติปัญญาและความพยายามเขาจึงเก็บกิ่งไม้และท่อนไม้มาผูกรวมกันเป็นแพอย่างง่ายๆแล้วออกแรงพายแพนั้นฝ่าคลื่นลมด้วยความยากลำบาก จนสามารถข้ามมาถึงอีกฝั่งได้อย่างปลอดภัยเมื่อถึงฝั่งแล้ว ชายหนุ่มมองดูแพที่ช่วยชีวิตเขาไว้ด้วยความซาบซึ้งใจคิดว่าถ้าไม่มีแพนี้เราคงจมน้ำตายไปแล้วจะทิ้งมันไว้ที่ริมตลิ่งก็ดูเหมือนเป็นคนอกตัญญูด้วยความคิดเช่นนั้นเขาจึงตัดสินใจแบกแพท่อนไม้หนักอึ้งนั้นขึ้นบ่าแล้วออกเดินเท้าต่อไปเพื่อจะขึ้นภูเขา ระหว่างทางเขาเดินสวนกับชาวบ้านชาวบ้านถามด้วยความสงสัยว่าพ่อหนุ่มเอาไม้หนักๆเหล่านั้นไปทำไมบนภูเขาไม่มีแม่น้ำให้ข้ามแล้ว ชายหนุ่มตอบด้วยความภูมิใจว่าไม่ได้หรอก แพนี้ช่วยชีวิตข้าไว้ข้าต้องแบกมันไปกับข้าทุกที่ชาวบ้านได้ยินเช่นนั้นก็ส่ายหน้าแล้วบอกกับเขาว่า ท่านช่างโง่เขลานักแพมีไว้เพื่อข้ามน้ำเมื่อข้ามพ้นแล้ว หน้าที่ของแพก็จบลงการแบกมันไว้ไม่เพียงแต่หนักเปล่าๆแต่ยังจะทำให้ท่านเดินทางไปไม่ถึงยอดเขาเสียอีกฟังเรื่องนี้แล้วโยมรู้สึกอย่างไรรู้สึกว่าชายคนนี้ทำเรื่องน่าขันใช่ไหม แต่ลองหันกลับมามองตัวเองดูเถิดโยมเรากำลังทำเหมือนชายคนนั้นอยู่หรือไม่แพ้ในเรื่องเปรียบเสมือนอดีตและประสบการณ์ที่ผ่านมาบางคนเคยถูกคนรักทอดทิ้ง ความเจ็บปวดนั้นคือแผลที่สอนให้เราเข้มแข็งสอนให้เรารู้จักรักตัวเองแต่เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปสิบปีแล้วใจเรายังแบกความเจ็บนั้นไว้พูดถึงมันทุกวัน ร้องไห้กับมันทุกคืนนี่แหละคือการแบกแพขึ้นภูเขาบางคนเคยประสบความสำเร็จเคยเป็นหัวหน้าเคยเป็นผู้ใหญ่เคยมีตำแหน่งเคยร่ำรวยนั่นคือแพที่สวยงาม แต่วันนี้เกษียณแล้วไม่มีหัวโขนนั้นแล้วใจกลับไม่ยอมวางยังถือตัวถือตนยังอยากให้คนมากราบไหว้เหมือนเดิมนี่ก็คือการแบกแพเช่นเดียวกันวางลงเถอะโยม ขอบคุณอดีตขอบคุณบทเรียนขอบคุณแพที่พาเราข้ามน้ำมาได้แล้ววางมันไว้ที่ริมฝั่งแห่งกาลเวลาจากนั้นตัวเราเดินตัวเปล่าๆเบาๆไปสู่อนาคตชีวิตจะโปร่ง โล่งและมีความสุขกว่ากันมากนัก อีกเรื่องหนึ่งที่อาตมาอยากชวนโยมพิจารณาคือเรื่องความตายซึ่งเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่กลัวเรากลัวตาย เพราะเรากลัวการสูญเสียกลัวไม่ได้เห็นหน้าลูกกลัวไม่ได้ใช้เงินที่หามาทั้งชีวิตแต่หากโยมเข้าใจคำว่าชั่วคราวอย่างแท้จริง ความตายจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอีกต่อไปหากแต่เป็นเพียงการเช็คเอาท์จากโรงแรมแห่งชีวิตที่เราเคยเข้าพักด้วยหัวใจ และเรียนรู้มาอย่างเต็มที่แล้ว ทุกสิ่งเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนพระอาทิตย์ที่ต้องตกดินในทุกวันลองจินตนาการดูนะโยมชีวิตของคนเราเปรียบเหมือนเทียนไขแท่งหนึ่งที่ถูกจุดขึ้นทันทีที่เกิดมา ตั้งแต่วินาทีแรกที่เปลวไฟสว่างขึ้นน้ำตาเทียนก็เริ่มไหลแท่งเทียนก็เริ่มสั้นลงทีละนิดไม่มีใครสามารถหยุดยั้งการละลายของเทียนได้ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตของเราทุกคนกำลังเดินหน้าไปสู่จุดจบไม่ช้าก็เร็วเมื่อโยมระลึกถึงความจริงข้อนี้บ่อยๆใจจะค่อยๆเปลี่ยนไปโยมจะเสียดายเวลาน้อยลง แต่จะเห็นคุณค่าของเวลามากขึ้นโยมจะเลิกโกรธกันง่ายๆเพราะรู้ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องจากกันแล้วจะโกรธไปทำไมให้เสียเวลาที่มีค่าโยมจะกอดคนที่รักแน่นขึ้น พูดจาดีกันมากขึ้นและให้อภัยกันได้ง่ายขึ้นเพราะเข้าใจว่าชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะเอาเวลาไปใช้กับความเกลียดชัง มีตำนานเรื่องหนึ่งเล่าขานถึงพระราชาองค์หนึ่งพระองค์ทรงเรียกช่างทำเครื่องประดับฝีมือเอกเข้ามาแล้วรับสั่งว่า ให้ทำแหวนขึ้นมาวงหนึ่งและสลักข้อความสั้น หาหาลงไปข้อความนี้ต้องเป็นข้อความวิเศษเมื่อข้ามีความสุขอ่านแล้วจะไม่หลงระเริงและเมื่อข้ามีความทุกข์อย่างแสนสาหัสอ่านแล้วจะมีกำลังใจลุกขึ้นสู้ ช่างทองคิดจนแทบหัวแตกก็ยังคิดไม่ออกจึงไปปรึกษานักปราชญ์ผู้เฒ่านักปราชญ์เพียงยิ้มบางๆแล้วเขียนข้อความใส่กระดาษแผ่นเล็กๆให้ช่างทองนำไปสลัก พร้อมบอกว่าเมื่อพระราชาอ่านจะเข้าใจความจริงของโลกทั้งหมดวันหนึ่งบ้านเมืองเกิดสงครามพระราชาพ่ายแพ้ต้องหนีตายไปหลบอยู่ในถ้ำมืดเพียงลำพัง พระองค์สิ้นหวังท้อแท้และคิดจะปลิดชีวิตตนเองขณะนั้นเองแสงจันทร์ได้ส่องกระทบแหวนพระองค์จึงยกแหวนขึ้นมาอ่านข้อความข้อความสั้นๆนั้นเขียนว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพียงวินาทีนั้นพระราชาได้สติน้ำตาหยุดไหลความพ่ายแพ้นี้ก็เป็นเพียงของชั่วคราวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปพระองค์จึงรวบรวมกำลังใจ กอบกู้บ้านเมืองจนสามารถกลับมาชนะและเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อีกครั้งในงานฉลองชัยชนะผู้คนโห่ร้องสรรเสริญดอกไม้โปรยปรายพระราชาทรงมีความสุขอย่างยิ่ง แต่แล้วพระองค์ก็ยกแหวนขึ้นมาอ่านอีกครั้งเดี๋ยวมันก็ผ่านไป พระองค์จึงหยุดความหลงระเริงกลับมาสงบเสงี่ยมไม่ยึดติดในอำนาจเพราะรู้ดีว่าลาภยศ และคำสรรเสริญวันหนึ่งก็ต้องผ่านไปเช่นกันโยมเห็นไหมคำสั้นๆประโยคเดียวใช้ได้จริงเสมอใครที่กำลังร้องไห้อย่างหนักในตอนนี้บอกตัวเองนะว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใครที่กำลังมีความสุขสุดๆก็เตือนใจตนเองเช่นกันว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเพื่อจะได้ไม่ประมาทเพราะทุกอย่างล้วนหมุนเวียนเปลี่ยนผัน ไม่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนเราฟังธรรมฟังนิทานกันมาพอสมควรแล้วแต่ช่วงสุดท้ายนี้สำคัญที่สุดเพราะธรรมรู้จำยังไม่สู้รู้จริง การรู้จริงต้องเกิดจากการปฏิบัติอาตมาขอเชิญชวนโยมมาทำสมาธิสั้นๆร่วมกันเพื่อล้างใจให้สะอาดก่อนจะจบการฟังในครั้งนี้หลับตาลงเบาๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบดวงตาผ่อนคลายหัวไหล่ปล่อยน้ำหนักตัวลงสู่พื้นเหมือนเป็นตุ๊กตาผ้าที่ไร้โครงกระดูกสูดลมหายใจเข้าลึกๆช้าๆให้ท้องพอง แล้วผ่อนลมหายใจออกยาวๆให้ท้องยุบเว้นวรรคไว้เล็กน้อย จินตนาการว่าตัวเราได้นั่งอยู่ริมแม่น้ำที่เงียบสงบน้ำใสสะอาดไหลเอื่อยๆ ให้สมมติว่าความคิดต่าง หาในหัวของโยมตอนนี้เป็นใบไม้แห้งความคิดเรื่องงานก็เป็นใบไม้ใบหนึ่งความโกรธใครบางคนก็เป็นอีกใบหนึ่งความกังวลเรื่องเงินก็เป็นอีกใบหนึ่งค่อยๆหยิบใบไม้เหล่านั้นวางลงไปในแม่น้ำทีละใบแล้วมองดูมันลอยออกไปห่างออกไปจนลับสายตาไม่ต้องกระโดดลงไปเก็บปล่อยให้แม่น้ำแห่งกาลเวลาพัดพามันไปเองตอนนี้ ในใจโยมไม่มีใบไม้เหลืออยู่แล้วมีเพียงความว่างความสว่างและความสงบขอให้ดื่มด่ำ กับความรู้สึกเบานี้ไว้จดจำมันให้ดีเพราะนี่คือบ้านที่แท้จริงของใจ หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกเบาสบายแล้วแผ่เมตตาให้กับตนเองขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีความสุขขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ปราศจากเวรภัยทั้งปวง มีความสุขกายสุขใจและปลอดภัยจากอันตรายทั้งสิ้นก่อนโยมจะลืมตาขึ้นหรือก่อนจะหลับไปในคืนนี้อาตมาขอฝากข้อคิดสุดท้ายชีวิตนี้สั้นนักอย่าเสียเวลาแบกโลก พระพุทธศาสนาสอนให้เราเห็นทุกข์เพื่อให้พ้นทุกข์ไม่ใช่เพื่อให้จมอยู่กับทุกข์เมื่อรู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวก็จงใช้ชีวิตด้วยความเบิกบาน เหมือนคนที่รู้ว่าละครเรื่องนี้เดี๋ยวก็จบจึงนั่งดูด้วยความสนุกไม่ซีเรียสกับบทบาทเกินไปขออานิสงส์แห่งการฟังธรรมในวันนี้จงดลบันดาลให้โยมทุกท่าน มีดวงจิตสว่างไสวพบทางออกในทุกปัญหาปล่อยวางได้ในสิ่งที่ควรวางและพบกับความสุขที่เย็นฉ่ำชโลมใจตราบจนเข้าสู่พระนิพพานหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขเจริญพร